สวัสดีนะคะ ชาวราศีกรกฎยินดีต้อนรับเข้าสู่ Channel Bird Eye View ค่ะ วันนี้เนี่ยคลิปของเราประกอบไปด้วย สาม ส่วนเนาะ คนโสด คนคุยความสัมพันธ์ไม่ชัดเจน แล้วก็คนมีคู่นะคะ มาดูกันดีกว่าในเดือนพฤศจิกายนความรักของคุณจะเป็นยังไงกันบ้าง ชาวราศีกรกฎค่ะ ความรักความสัมพันธ์คุณในอดีตเป็นยังไงบ้างเอ่ย นกว่าคุณอาจจะเจอกับความรักที่เขาไม่พร้อมค่ะ ในเรื่องของการให้ความแฟร์ให้ความยุติธรรมกับคุณ คุณเนี่ยมีโอกาสทางความรักเข้ามาในชีวิต แต่ว่าโอกาสที่เข้ามาในเรื่องของความรักมันก็ไม่ได้ดูแบบลงล็อกไป ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมด มันก็มีหลายๆอย่างที่มันสะดุด มีหลายๆอย่างที่มันยังไม่ราบรื่น แล้วก็นกรู้สึกว่าตัวคุณเองก็เหนื่อยกับการพยายามในเรื่องความรัก มาดูกันว่าในเดือนนี้เป็นยังไงบ้างคะ คนโสดกรกฎ เดือนนี้คนโสดชาวราศีกรกฎมีโอกาสในเรื่องของความรักเข้ามา ทีนี้ความรักที่เข้ามาในเดือนนี้มันก็เป็นคำถาม อู้ ชาวราศีกรกฎมีเกณฑ์มีคนเก่าหรอ วนกลับมาในเรื่องของความรัก นกว่าคนเนี้ยบางคนแบบความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามันเป็นเรื่องเพ้อฝันไปละ หรือคุณอาจจะรู้สึกว่าเออเขาก็คง move on ได้แล้วล่ะ หรืออะไรอย่างเงี้ยนะคะ แต่ว่านกว่าเขามีเกณฑ์ที่จะเข้ามามีบทบาทในชีวิตคุณในเดือนนี้ คนนี้เขาเป็นใครคะ คิดว่าคนคนนี้เขาเป็นคนที่เคยทำตัวไม่น่ารัก <laughs> กับคุณมาก่อน เคยเป็นคน toxic มากๆกับคุณมาก่อน แล้วนกว่าจริงๆเพื่อนฝูงหรือว่าบริวารหรือ connection คนในชีวิตคุณก็ไม่ cheer up คนนี้ละ หรือรู้สึกว่าแบบหนีไป ไปเจอคนอื่นเถอะ ไปเจอคนที่ดีกว่านี้ ไปเจอคนที่โอเคกว่านี้ แต่มันกลายเป็นว่าคนคนนี้ค่ะ เขาก็เป็นคนเดียวกันกับที่มาพยายามกับคุณในเรื่องความรักในเดือนนี้ แล้วเป็นไงบ้างคะเอ่อนกรู้สึกว่าชาวราศีกรกฎ คุณ คุณไม่พร้อมที่จะสม่ำเสมอ เอาจริงๆนกรู้สึกว่าเดือนนี้คุณมีเกณฑ์ที่จะเทความสัมพันธ์ครั้งนี้สูงมากๆ คุณยังรู้สึกดีกับเขานะ แต่มันเป็นคนละเรื่องกันค่ะ กับการดึงคนนี้กลับมาในชีวิต หรือการเอาคนคนนี้กลับมาเป็นความรักที่จริงจัง คือรู้สึกดีไหมก็รู้สึกดี แต่มันไม่ work แล้วอะ แล้วเอาจริงๆคุณก็มองไม่เห็นอนาคตกับความรักครั้งนี้แล้ว แล้วก็มีหลายๆอย่างที่คุณรู้สึกเหนื่อยมากๆกับคนคนนี้ แล้วก็ท้อมากๆกับคนคนนี้อะไรเงี้ย คือนกว่าคุณก็ยอมแพ้กับความสัมพันธ์นี้ประมาณนึงแล้ว เออ เอาคำเป็นไงบ้างคะ นกว่าเขากลับมาไม่ work หรอก แต่นกก็ยังเห็นนะว่าเขายังพยายามอยู่ หรือพยายามที่จะคุย พยายามที่จะสื่อสาร พยายามยัดตัวเองเข้ามาในชีวิตคุณให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ แต่ว่าในมุมของนกอะ นกคิดว่าคุณไม่อะไรละ แล้วก็อาจจะรู้สึกว่ามันไม่ work แหละที่จะไปต่อ บางคนเนี่ย คุณในเดือนนี้อาจจะมีคนเก่ากลับมามากกว่าหนึ่งคนก็ได้นะคะ แล้วนกว่าความสัมพันธ์นี้บางคนเขาจบกับคุณไปเพราะว่าเขาเปิดตัวเลือก เปิด choice เปิด option ในเรื่องของความรัก ไพ่นกเห็นคนธาตุดินขึ้นมาแล้ว พฤษภกันมังกร แล้วก็เห็นชาวราศีกรกฎก็คือคุณนะคะ แล้วก็ราศีธนูด้วย ทีนี้มาดูกันนะคะ โอ้โห เอาจริง คุณยังรู้สึกดีกับเขา เขาเองก็ยังรู้สึกดีกับคุณ แต่มันเป็นคนละเรื่องกันนะคะ คุณไม่ไหวละ นี่การดึงคนคนนี้กลับมา ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุล K Korea X X L S Sunny มันไม่ได้อ่ะ นกว่านะ มันแบบ มัน toxic เกินกว่าที่คุณจะอยู่ไหว แล้วนกว่าคุณก็ค่อนข้าง move on กับชีวิตตัวเองได้มากๆแล้ว คุณคงไม่เอาเขากลับมา ไปกันต่อกับคนคุยไม่ชัดเจนนะคะ เออ คนคุยไม่ชัดเจน นกว่าคุณทำหลายๆอย่างที่เหมือนแฟนละ แต่ว่ามันยังไม่ได้เรียกว่าแฟน บางคนพาไปเจอเพื่อนฝูง พาไปเจอ connection ในชีวิต พาไปแนะนำกับคนนู้นคนนี้ในชีวิตอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ประเด็นคือมันยังไม่มี status ที่แน่ชัดว่า อ๋อ นี่มันเรียกว่าแฟนนะ อะไรอย่างเงี้ย ทีนี้ในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะ คือนกรู้สึกว่าในเดือนนี้เนี่ย ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและก็เขาเนี่ยนะคะ มันจะมีการให้อิสระซึ่งกันและกันในเรื่องความรักสูงมาก ทีนี้การให้อิสระในเรื่องความรักของคุณและเขาที่มันชัดเนี่ย ปัญหาอีกอย่างหนึ่งในเรื่องความสัมพันธ์ระหว่างคุณและก็เขาก็คือความหึงหวง ความไม่เชื่อใจ ไม่ไว้ใจในความสัมพันธ์ที่จะเกิดขึ้น คุณรู้สึกยังไงกับคนที่คุณคุย คือมันเป็น vice versa เนาะ มันสลับกันได้นะคะ เฮ้อ นกว่าลึกๆคุณก็ยังไม่พร้อมอะที่จะตัดสินใจว่าความสัมพันธ์นี้มันจะไปในทิศทางไหนหรืออะไรยังไงนะคะ คุณไม่รีบอะกับการก้าวความสัมพันธ์ไปอีกขั้น ไม่รีบกับการมีอีก step ในความสัมพันธ์ ถามว่าคุณชอบแล้วก็รู้สึกดีกับเขาไหม คุณก็รู้สึกดีกับเขานั่นแหละค่ะ แต่ว่าคุณเขาก็เป็นคนที่มีหลายๆอย่างที่ตรงสเปคคุณนะ เป็นคนเก่ง เป็นคนฉลาด เป็นคนหน้าตาดีดูดี แต่คุณในช่วงเวลานี้อาจจะยังไม่พร้อมที่จะก้าวความสัมพันธ์ ทีนี้เขารู้สึกไงกับคุณคะ เขามองว่าคุณเป็นโอกาสที่เข้ามาในชีวิต เขาระมัดระวังทุกก้าว ระมัดระวังทุกอย่างเลย เขาดูแลคุณ เขา take care เขาทำให้ดีที่สุดค่ะ เท่าที่เขาจะทำได้ในความสัมพันธ์นี้ แล้วนกว่าเขาพยายามอยู่ในพื้นที่ของเขา แล้วก็ไม่ล้ำเส้นคุณมากจนเกินไป แต่ว่าเขาก็รู้แหละว่าความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขามัน มันมีหลายๆอย่างที่เหมือนแฟนแหละ แต่แค่ยังไม่มี status ที่เรียกว่าแฟน แล้วในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะ เขาอะ ในเดือนเนี้ย ด้วยความที่คุณและเขาไม่ค่อยมีเวลาให้กันค่ะ มันก็เลยทำให้เขารู้สึกหึงหวงคุณ หรือมันอาจจะมีวายของความไม่เชื่อใจ ไม่ไว้ใจกันที่เกิดขึ้นในความสัมพันธ์ คุณล่ะ ทำยังไง เออ คุณเข้าใจนะว่าทำไมเขาถึงเป็นแบบนี้ แล้วคุณก็เข้าใจทุกอย่างเลยค่ะ แต่ประเด็นคือคุณก็ไม่โอเคเหมือนกันกับความหึงหวงที่เกิดขึ้นในเดือนนี้ คุณก็ไม่โอเคเหมือนกันกับ vibe หรือว่าบรรยากาศของความหึงหวง ความไม่เชื่อใจ ความไม่ไว้วางใจทั้งหมดที่มันแบบประเดประดังเข้ามาอะไรเงี้ย เอาคำเป็นไงบ้างอะ อืม นึกว่าระวังว่าในเดือนนี้มันจะเป็นชนวนของความสัมพันธ์นี้ที่มันจะเปราะบางได้ในอนาคต ประเด็นคือนกว่าชาวราศีกรกฎคุณมีอะไรคุณไม่ค่อยพูดอะ มีอะไรคุณไม่ค่อยสื่อสาร คุณไม่โอเคคุณก็บอกสิว่าคุณไม่โอเค แต่ประเด็นคือการที่คุณไม่โอเค แต่ทำเป็นเหมือนว่าคุณโอเค มันก็จะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอะมันยิ่งแย่ แล้วนกว่ามันจะยิ่งทำให้ความสัมพันธ์ระหว่างคุณและเขาอะมัน มันจะสะสมความแย่ มันจะค่อยๆสะสมในอนาคต ปัญหาในความสัมพันธ์มันจะค่อยๆสะสม โอ้ บางคนเนี่ย อาจจะมีเรื่องให้หึงหวงเกี่ยวกับคนเก่าหรือเปล่า หรือว่า ปัญหาเรื่องหึงหวงมันเคยเกิดขึ้นมาแล้วระหว่างคุณและเขาหรือเปล่า ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณแม่เขาธนู มังกร แล้วก็มีน ชื่อคุณชื่อเขาชื่อเล่นนามสกุลดีกว่าเนาะ K Korea S Sunny U ยู เอฟ โอ ค่ะ อืม นกว่าเขาเองก็คงจะระแคะระคายแหละ ไม่งั้นนะ ถ้ามันไม่มีเรื่องอะไรเลย เขาไม่จำเป็นจะต้องหึงหวงคุณก็ได้ค่ะ หรือว่าเขาก็คงไม่หึงหวงคุณ แต่กลายเป็นว่ามันคงมีอ่ะ ทรายหรือมีเซนส์บางอย่างที่ออกมาว่าแบบ เฮ้ย มันคงมีคนมาปิ๊งคุณหรือเปล่า มีคนมาชอบคุณหรือเปล่า แล้วเขารับรู้ได้หรือสายได้ ทีนี้คนมีคู่ชาวกรกฎเป็นไงบ้างคะ โห มีใครบางคนที่แบบคุมอีกคนนึงได้อยู่มากๆเลยอะ คือความสัมพันธ์เนี้ยมันเป็นความรักที่ ที่ดูแลเอาใจใส่ แล้วก็อยากให้ประสบความสำเร็จไปด้วยกัน แต่ทีเนี้ยประเด็นคือนกรู้สึกว่ามันมีใครก็ไม่รู้ในความสัมพันธ์ที่รู้สึกว่าอีกคนนึงไม่ใช่คนในสเปคเลย แต่สาเหตุที่เลือกหรือสาเหตุที่อยู่ความสัมพันธ์เนี้ยเพราะว่าเป็นคนดี ในเดือนนี้เป็นไงบ้างคะ ในเดือนนี้เนี่ย เอ่อ นกรู้สึกว่าความรักครั้งนี้ มัน โอ้โห นกว่าคุณมีเกณฑ์ที่จะทะเลาะหรือมีปัญหากันในเรื่องของคำพูด มันเป็นเรื่องของความเข้าใจผิดในการสื่อสาร หรือเป็นเรื่องของการแบบพูด แต่เข้าใจเป็นอีกอย่าง คุณรู้สึกไงคนที่คุณคุย เออ คุณคบ คือคุณมองเห็นแหละว่าปัญหาในความสัมพันธ์นี้คืออะไร แต่เขาเป็นคนดีมากๆเลยค่ะ มันก็เลยทำให้คุณรู้สึกว่า คุณไม่มีเหตุผลมากพอที่จะเลิกอะ ไม่มีเหตุผลมากพอที่จะตัด แต่ปัญหาก็คือคุณ ลึกๆคุณรู้สึกว่าคนคนนี้เติมคุณได้ไม่เต็ม หรืออาจจะยังไม่ใช่คนที่ fulfill คนที่เติมคุณได้เต็มในแบบที่คุณอยากได้อะไรเงี้ย เขาอะค่ะ เขารู้นะ เขารู้นะว่าคุณอยู่กับปัจจุบันในความสัมพันธ์มากๆ เขารู้นะว่าคุณยังไม่ได้คิดเรื่องอนาคตกับเขา แล้วเขาก็รู้ทุกอย่างเลยค่ะ แต่ว่าเขาอดทน แล้วเขาก็พยายามที่จะไปต่อกับความสัมพันธ์ เพราะนึกว่าเขารักคุณ แล้วเขาก็ยังอยากรักษาความสัมพันธ์นี้ให้มันมากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เท่าที่เขาจะรักษามันไว้ได้ ในเดือนนี้เป็นไงบ้างอะคะ นกว่านะ เดือนนี้เนี่ยคุณมีเกณฑ์ที่จะพูดบางอย่างกับเขา แล้วมันเป็นสิ่งที่ทำให้เขาเฮิร์ตมากเลยอะ มันเป็นสิ่งที่ทำให้เขารู้สึกแย่มากเลย เอาจริงๆแล้วคุณไม่ได้ตั้งใจที่จะสื่อสารแบบนั้นหรอกค่ะ แต่ว่ามัน มันอาจจะ miscommunicate นิดนึง หมายถึงว่าแบบ มันอาจจะ lead ไปใน way ที่มันผิดนิดนึงอะไรเงี้ย แล้วเขาก็คงจะรู้สึกแย่ ไม่ใช่คงอ่ะ เขารู้สึกแย่ ถ้าเขาเป็นผู้หญิงจะเป็นคนผิวขาวมากๆนะคะ แล้วก็เป็นคนผิวสว่างมากๆ ทีนี้นกว่าคนคนนี้เขารักคุณแบบไม่มีเงื่อนไข แล้วก็รักคุณมาก รักคุณมากจริงๆ คุณเจอคนที่เขาพร้อมที่จะรักคุณ พร้อมที่จะทุ่มเทกับคุณ พร้อมที่จะซีเรียสไปกับความสัมพันธ์นี้กับคุณ แต่คุณอย่าทำร้ายเขาเลย ลัคนาราศีดาวจันทร์ดาวศุกร์คุณแม่เขาสิงห์เมษแล้วก็ตุลนะคะ ก็อ่อนโยนต่อใจเขาหน่อย การที่จะเจอคนที่รักคุณได้ขนาดเนี้ยมันไม่ได้มีขนาดนั้นน่ะ เพราะฉะนั้นพยายามอย่าจับผิดเขาเยอะเลย หรือพยายามอย่าเปลี่ยนให้เขาเป็นคนในแบบที่คุณต้องการเลย คนเรามันเป็นไม่ได้ ถ้าคุณอยากได้คนแบบนั้น คุณก็ต้องไปคบกับคนในแบบนั้น แต่ประเด็นคือถ้าเกิดว่าคุณเลือกเขาแล้ว หรือเลือกความสัมพันธ์นี้แล้วก็อย่าทำร้ายจิตใจเขาเลยค่ะ พยายามประคับประคองดีกว่า นกว่ามันอาจจะเป็นคำตอบที่ดีที่สุดว่ามันไม่มีประโยชน์อะ ที่จะไปเปลี่ยนให้อีกคนนึงเป็นคนในอีกรูปแบบหนึ่ง เนาะ อ่ะ จบไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ ขอบคุณทุกคนที่กดไลค์ subscribe แล้วก็เป็นกำลังใจให้กับช่อง Birdeyeview เดี๋ยวเราเจอกันทุกจันทร์พุธเสาร์ วันนี้ไปแล้ว สวัสดีค่ะ